สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม TKKGX นะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับใครเอ่ย
สวัสดีครับผม KumaNoNeko ครับผม
ฮัลโหล วันนี้เราก็อยู่กับเกม Overcooked 2 นะฮะ เปิดประเดิมคลิปแรก
เกมครอบครัวแห่งปี
<laughs> แน่นอนว่าเราคือ ครัวนรก <laughs> แน่นอนเรา
<laughs>
ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ข่าวเกมนี้ได้ระวังเกมครอบครัวดีเด่นอีกครับ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง <laughs>
<laughs>
Slowly kisses passing by the river.
ข้ามมันไปเราไม่สนเนื้อเรื่องเราสนการเล่น
ผมแปล ใช่
จัดไป เอา
ผักครับผักผักครับ
ผักกาด ผักกาด
เคครับหั่น
ผักกาด มะเขือ
รับนะ
อ่ะ แจม
มะเขือเดี๋ยวค่อยหั่น
เติบ ผักกาด <laughs> มะเขือ
เฮ้ย หั่นตับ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 
อ่ะวางเอา
นะ
อะไรเดี๋ยวพ่อหนุ่ม เอาผักกาดไม่ใช่นั่นแตงกวาหรืออะไรวะใช่ไหมแตงกวาหรือผักกาด
Ketchup ketchup ใช่แล้วแตงกวาแตงกวา
เขือเทศ แตงกวา อ่าฮะเอ้ย
รับนะ รับนะ
ไม่รับเอาเกะกะเอาอะไรของกูวะดิอ่ะ
เงี้ยว
เออ
เสิร์ฟครับเชฟครับเสิร์ฟ
เติมอยู่ครับ เอาไป
ตับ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  เสิร์ฟครับ
จัดให้ครับเชฟเอาเฮียความเฉยเลย
เชฟครับใจเย็นครับ
รนนิดหน่อย
พร้อมเสิร์ฟหนึ่งที่ ผักกาด
เฮ้ยจาน
เออ
ใจเย็น
เออ
เชฟวางเชฟ
เออ ต่อไปผักกาด เสิร์ฟ เราไม่มีสุขอนามัยอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่จำเป็น
<laughs> เขากินหมด เพราะเขาขนมปังไงล่ะ
เขาไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรไว้อะ
แตงกวาครับ
แตงกวาเอาไม่ใช่น้ำเขือเทศ
น้ำมะเขือเทศ
เอาไป
เออสวย หัวป่า ตับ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 
เอ้ยโอเค
ตับเสร็จ เคชอัพ
เวลาจะหมดแล้วเชฟ เตรียมจาน
ครับแตงกวาครับแตงกวาครับเอาที่ไปเสิร์ฟก็ได้ครับ
เอาไป
เอ้ย
แตงกวาอยู่หลังเต็มเลยเพื่อน
อุ้ยกูรู้ตกใจ <laughs> เราไม่เห็นเลยเนี่ยเสิร์ฟ
เออจานสุดท้าย
ทานเปล่าทานเปล่า ทานไหมโอ้โหกว่าจะหั่นเสร็จ
ทันไหมมะเขือเทศมะเขือเทศ3 2
ไปไปไป
อ้าวิ่งไม่ทัน
แต่ก็ผ่านอยู่
เฮ้ยระดับเรามันต้องผ่านอยู่แล้ว
<laughs> อุกะอุกะอุกะ
ราชาหัวหอม
หัวหอม
หัวหอม หอมจริงเปล่าไหนมาดม ไม่หอมเลยอะฉุน <laughs> ข้ามันไป ไม่สนเนื้อเรื่อง
ข้ามไปเลย เรามาเพื่อทำอาหารเสริมให้คุณลูกค้า
ใช่แล้ว
อืม
อืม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  อืม
อ๋อ
เออนี่
อ้า
นี่นี่นี่
เครื่องร้านก็คือ
อืม
เลยครับเชฟ
เยี่ยม
ร้านอาหารญี่ปุ่น
แอน <laughs> รถมันก็จะแรงๆหน่อยอะนะ
<laughs> ด่านที่หนึ่ง
อาหารญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอจัดไป
เฮ้ย เราเป็นเชฟมา10 กว่าปีแล้วกาเอ้ย
เออ10 กว่าปีแต่เพิ่งจับมีดเมื่อกี้นี่เอง <laughs>
<laughs>
จะบ้าตาย
กุ้งกับปลานะ
มีแค่กุ้งกับปลาสินะ
โอเคผมหั่นกุ้งเองคุณเสิร์ฟปลา
โอเค จับปลาเอง จัด จับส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 ับ
แป๊ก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 
ปลาเติ้ล
วางจานสิ แล้วมันจะเสิร์ฟไงแล้ว แล้วคุณจะเสิร์ฟยังไงครับเชฟ
อ่ะ
เอ้ย ตับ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 
สับสับสับเข้าไปสับเข้าไป เอาเสิร์ฟเชฟ
เสิร์ฟ ได้แล้วครับผม รับนะ
อนามัยไม่มี
สกาอนามัยช่างมัน
เออเขาไม่เห็นหรอกเขาหลับตาดูเรา เอาไป
เสิร์ฟ รับนะ
ปลาอีกที่หนึ่ง
ตับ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  ปลา
สับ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 เอาปลา
กุ้ง ปลา
เอาปลา
กุ้ง
<laughs>
แล้วนั่นมันอยู่วางบนพื้นเลยโคตรสะอาดเลย <laughs> สุขอนามัย
ไม่มีอ่ะ
กุ้ง
เอา
เสิร์ฟ
เอากดผิด
ปลา เขียงผม
คนละจาน ฟิวฟิว
มันหักแล้วนั่นนะ ไปครับไปครับ เร็วครับ
กุ้งครับกุ้ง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 
ตับตับหั่นอยู่ครับเชฟครับ เชฟครับได้เวลาเสิร์ฟแล้ว
เอาปลา
ปลาปลาไอ้กุ้งกุ้ง เสิร์ฟไอ้ เสิร์ฟ
เร่งมือครับเชฟ
แรงแล้วครับเอาให้ถึงพันแต้มเลยครับลูกค้าต้องการ
เอ้ย ปลา
อืม
ปลาครับเชฟปลากุ้งครับเชฟกุ้ง
มาเลย เออ
กุ้ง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 
กุ้งอยู่นี่
ไม่วางละเออ อ่ะติดติดเกะกะจริงๆโต๊ะพวกนี้นี่
เสิร์ฟ กุ้ง สองข้างโต๊ะอะไรไม่ได้เหรอทำไมต้องใส่จานนะ
เอาไป
โอเค
สับแม่ง
เอ้ย
สับอย่างนี้แหละเออ รู้จักเชฟเต่า
ปลา
น้อยไปแล้ว
เชฟหมีแพนด้า
จัดให้ เอาปลาอีกแล้วโอ้
ปลา
ชอบปลาใช่ไหมคนแถวนี้เขาเป็นอะไรกินดิบกัน
ต้องกินยาผายพยาธิแล้ว
เอาไป เอาจะวางทำไมล่ะเอาไปสับ27 วิเชฟเอาไป
กุ้งกุ้ง
เอากูเอาเองก็ได้ เอาไป
จานจานจาน
จัดให้ เอากุ้งเอาปลาไอ้
โหปลาตับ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 
ตับตับตับเลยใช่ไหม
ทานทาน
9วิ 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 9วิ
ทานจานนี้จานสับ ส่งมา กุ้ง
ทัน
ไม่ได้หั่นไม่ได้หั่น
3 2 1
ไอ้ ไม่ถึง1,600อ่ะ
เฮ้ยเราผ่านมาตรฐาน
อุ้ยเฮ้ย เกินเลยแหละ <laughs> ติปด้วย
แน่นอนนะ เทพอันดับหนึ่ง
เชฟครับไปไหนต่อครับ
ไปต่อ
ร้านอาหารญี่ปุ่น
เงี้ย
สาขา2เฮ้ย มีหม้อด้วย
มีหม้อด้วยล่ะ
เฮ้ยผมหุงข้าวเป็นนะ ตั้งหม้อหุงข้าวไว้บน เตาแก๊ส
งานสับเดี๋ยวปล่อยพี่เองน้องๆ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ซูชิ
พี่สับเองน้องๆ
โอเคเดี๋ยวหุงข้าวกัน
สับปลาซาชิมิจัดไป
หุงข้าว หุงข้าว
เดี๋ยวนะ
หั่นปลารอไว้เลย
ปลา สับไม่
ห่อ ห่อ
สับให้ เอา สับเสร็จแล้วเหรอ
ข้าวสุกข้าวสุก เสิร์ฟครับ มันนี่มันร้านอาหารนะมันไม่ช่างเดิน
เลือดเป็นของเล่นเลยเวียนคำ
โอ้ my gosh จานนี้นี่
จานอยู่ด้านล่าง วางเจ็บ
วางเลยครับ
วาง
วางแล้ว
จับส่ง เอาปลาหัน เข้าไป
จาน
แจ่มมากเชฟ
ข้าว
ใส่เสิร์ฟชอบ
สวยครับเชฟ
มาตรฐา นดี สองคนไม่วุ่นวายเท่าสี่แน่นอน
<laughs> ข้าวสุกแล้วครับ ปุ๊บ สาหร่ายสับ
จัดให้ครับเชฟ
หุง ข้าว
สับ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  เย้ย วางแม่ง
ข้าวสุกแล้ว
เอ้ยวางผิดที่
อุ่นๆร้อนๆ
เอาเซิร์ฟ ปลาปลาปลา
เอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเดินขวางทางนี่มันร้านอาหารนะ
เฮ้ย
เอ้ย
เอาปลามา สับ
สับ เฮ้ย ข้าจะไม่
ไม่เหลือ จัดไป
ข้าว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  เอะ
อ่ะ
คุณเอาหม้อข้าวไป เอ๊ะ
เฮ้ย
สุก
ไป double จาน เดี๋ยว เยอะไปเยอะไป
สับ
<laughs> มึงโยนไปทำไมโน่น
สับ
อ้าวยังไม่ได้สับเวรกรรม
อ่ะ
เวลาจะหมดแล้วครับเชฟ
ครับผม ไม่เป็นไรครับจะไปเอาไปเอาไป
เวลาหมดแล้วเชฟเชฟ
เชฟครับ ไม่
ทัน
นิดเดียว
โอ้ยปลาที่พื้นช่างแม่มาแล้วก่อน เอานี่แหละเอ้ยสับยัด ข้าวข้าวข้าว
ข้าวจะไหม้ ไอ้
ข้าวเฮ้ยเฮียเลยเอา
ข้าจะไหม้เอ้ย1,000
ทัน ว้าวว้าว ซึ่งชนแม่งเลย พัน มาตรฐานยังอยู่
เกิดอะไรอีกแล้ว
3 ดาว
<laughs>
เฮ้ย
ประธานเชฟ
เยี่ยม
เห็นไหมเราเป็นเชฟที่เก่งได้ขนาดกระดอมแรมซี่ชิดซ้าย
ไม่เชฟนรกจริงนี่ไม่วางพื้นนั่นเนี่ย
เช่นเฮล เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้เล่นยากนะมันก็เล่นง่ายนะเกมเนี้ย
มันก็ไม่เล่นยากนะ
ใครบอกเล่นยากวะ
<laughs> จ้ะ มันไม่มีอะไรยากเกินกว่า นั่นแหละ จะเล่นอะไรวะ
มัน
เหมือนจะเล่นอะไรสักอย่างแล้วก็เล่นไป
เราต้องการพนักงานล้างจานครับ
เฮ้
เชฟครับเราต้องการพนักงานล้างจานครับ
เฮ้ยธรรมดามาก แตงกวาทางโน้นสินะ
ส่งข้าวมาครับ
จัดไป จัดไป จัดไป3หม้อเอาซับ
สวยครับ
ซับเอาซับซิ
สับครับสับ
เอาเชี่ยเราเชฟ แตงกวาวิ่งไปนู่นแล้ว
จาน อยู่ที่คุณสิครับ
ก่อนปิวไปนู่น
ข้าวหุงสุกแล้ว ไหน
เอ้า
สาหร่ายข้าว สาหร่ายสาหร่ายครับเชฟ สับ สวยครับ
สวยครับสวย
ยับครับเยี่ยมยอด แตงกวา
อ้าว
แตงกวา
เจ็ด
แตงกวา แตงกวาแตงกวา
เจ็ดเอาติด
จาน
นะครับ กุ้ง เดี๋ยว ล้างจานด้วยเติ้ล
ล้างไปแล้วล้างแล้วเดี๋ยวมาเสิร์ฟเดี๋ยวไปเชิญ มาแล้ว
ไปกุ้ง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  กุ้ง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  กุ้งกำกาม
จานครับ
กุ้งกับกามกุ้ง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  ว้ายเอาข้าวไป
คิดครับข้าวหุงสุกสามที่แล้วครับเชฟ
เขาสั่งกุ้งกันเป็นหลัก เวรกรรม
เสิร์ฟกุ้ง ต่อไปข้าวห่อสาหร่าย
ข้าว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 
ข้าวห่อแตงกวา
แตงกวาไม่ได้หั่นชิบหาย
แตงกวา
หั่นปั๊บ
โอ้ชิ
รัว หยิบพุ่ง ส่งเติม
ตับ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 
เฮ้ยเชฟปาไก่ไป จะส่งเขาไปทางนั้นเลยล่ะ ข้าวเชฟข้าว
ใช่ ข้าวสุกแล้ว
ไปข้าวไหมข้าวไหม
ก็มา
ไม่
โอ้ยเกือบ
จานใจจานเชฟจาน
เฮ้ยจานหมดใช่ไหมแล้ว ล้างก่อน พนักงานไม่พอครับเชฟพนักงานไม่พอครับเชฟเราต้องการพนักงานล้างจาน
วิ่ง กุ้งกุ้งอีกจานกุ้ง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 โอ้ยไม่ใช่สาลาย แม่งเลยชนแม่งเลย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยกุ้งกุ้งกุ้งกำกาม25 วิครับเชฟ อะไรสาลายสาลาย
ข้าวห่อแตงกวาข้าวห่อแตงกวา
เฮ้ย ออกไป แตงกวา
ห่อสับ
ปุ๊บ speed ไปเลยเออ สับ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 กุ้ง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 
จาน
เฮ้ยหยิบมาสิ มือเป็นไร
ชวบชวบชวบกุ้งกุ้ง กุ้ง
ไม่ทันครับเชฟ
ทาน
ไม่ทันครับเชฟ
ลูกค้าเขาเรียบร้อน
ยัง3 ดาวมาตรฐานไม่ตก เยี่ยม
<laughs>
เฮ้ย